เราสะดุ้งตื่น
อืมๆ
เช้ามากเลยนะครับ
อืม
บางวันแคนตื่นมาตอนประมาณแบบตี 3เป๊ะเลยอย่างเงี้ยแต่ตอนตื่นมากลับรู้สึกสดชื่นมากเลย คือพร้อมแล้วอะแต่กับบางวันที่ตื่นแบบตี
อือฮึ อือฮึ
4เอาง่ายๆเลยเราเวลาผู้ประกาศข่าวเขาจะเป็นเหมือนกันเลยครับเวลาเราตั้งนาฬิกาเนี่ยเราตั้งประมาณ10รอบอะ
อืม
ตี 4ตี 4 5 นาทีตี
snooze ไปเรื่อยๆ
4 10นาทีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเกิดการ snooze ขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเพลียทันทีเลยแค่รู้สึกว่าตื่นมาอีกทีคือแบบเพลียมากแต่ไอ้การสะดุ้งตื่นแบบตื่นมาเลยเงี้ยมันตื่นเลยครับมันเกี่ยวไหม
มันเหมือนร่างกายเรานอนหลับพอแล้วไง
อ๋อเหรอมันก็ตื่นเลยอย่างเงี้ยครับ
มันเหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าเรานอนได้เพียงพอหลับสนิทมากพออะค่ะที่ร่างกายเรารู้สึกว่าเราโอเคแล้วอะเราก็อาจจะพร้อมที่จะตื่น
อืม ครับ อา
แต่ถ้าสมมุติว่าเรานอนไปยาวๆเช่นก่อนนอนเรายังคิดอะไรอยู่เยอะเลยเรายังรู้สึกว่ากังวลว่าเดี๋ยวเราจะไม่ตื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีอะช่วงเวลาของการหลับลึกเราอาจจะไม่พอ
อืมๆๆ ครับ
มันก็เลยจะทำให้พอตอนเช้าตื่นมามันรู้สึกเหมือนกับเรานอนยังไม่พอแต่เราอาจจะสะดุ้งเพราะว่าอุ๊ยมันมีงานมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นความกังวลน่ะค่ะ
แล้ว อา ครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเราทำงานตรงนี้จบไปแล้วอะแล้วเราไปนั่งพักอะเราไป nap อะตรงนั้นน่ะมันเหมือนรีแลกซ์อะค่ะ
อา
กลายเป็นว่าเราหลับแป๊บเดียวอะเราก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคมันสดชื่นได้
สดชื่นใช่ไหม